เยวังโย ปูเว สุขีนัง ปริสุคัมปเย นปริหารันติ ดุจเห็นผู้ทุกข์แล้วปรารถนาให้เขาสุขพึงแผ่กรุณาอย่างไม่เลือกหน้า โยมทั้งหลาย เมื่อเห็นใครลำบาก เราควรมีกรุณา คืออยากช่วยให้เขาพ้นทุกข์ ไม่ต้องทำสิ่งใหญ่โตหรอก บางครั้งแค่คำพูดปลอบใจ หรือการยื่นมือช่วยเล็กน้อย ก็อาจทำให้เขามีกำลังใจขึ้นมาได้ จิตที่มีกรุณา จะทำให้ใจเรานุ่มนวลและอบอุ่นขึ้นมากทีเดียวโยม อปริมิตัง ตรนังครุตัง กรามเย สุขสัมภาวเย จงมีกรุณาอย่างไม่มีประมาณให้เขาพ้นทุกข์และมีสุขใจ สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขเทอญ